ไม่สบายก็พอทนได้เอาแค่นั้นนะคือไม่เอาสบายจนเพลิน และไม่เอาไม่สบายจนเครียดนะอันนี้คือ concept หลัก ของการเก็บอารมณ์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ เราก็ในช่วงเวลา ยาวๆหลายชั่วโมงเนี่ย มันก็จะต้อง อ่าเขาเรียกว่าสไลด์ไปสไลด์มาระหว่างความ เพลินกับความสบาย ความ ไม่สบายกับความเพลินในความไม่สบาย ให้สังเกตเรื่องนี้ให้ดีก่อนที่เขาเก็บอารมณ์ ในในกรณีที่จิตใจของเรายังลื่นไหลได้ง่ายเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างทั้งๆที่ มันทนได้ สบายแต่ว่าจิตใจมันลื่นไหลอยู่ข้างใน จนร่างกายเราปรับไม่ทันก็ใช้วิธีอธิษฐานจิตนะ ว่าครึ่งชั่วโมงนี้จะทำอันนี้สิบห้านาทีนี้จะทำอันนี้ ก็ให้ทำตามนั้น ถ้าไม่ใช้ตัวอธิษฐานมาเป็นตัว ล็อกเอาไว้บ้างเนี่ย เราก็จะ ไม่รู้เท่าทันมันก็จะ เปลี่ยนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆซึ่ง เรา จะเผลอได้ง่าย เขาเรียกว่าสับขาหลอก ดังนั้นวิธีการแก้ก็คืออธิษฐานใช้เป็นช่วงๆไป อธิษฐานจิตหรือตั้งจิตเป็นพิเศษเรียกว่าอธิษฐาน โดยที่เรา ก็ไม่อธิษฐานว่าจะไม่ ไม่เกินความสามารถไม่เกินความ เข้มแข็งของร่างกาย เราไม่ได้อธิษฐานว่าเออจะนั่ง หนึ่งชั่วโมงไม่กระดิกอีกไม่ใช่ฐานอะไรอย่างนั้นนะหรือจะเดินหนึ่งชั่วโมงไม่หยุดอะไรเนี่ย จะไม่อธิษฐานแบบสุดโต่งนะอธิษฐานใน ในช่วงที่เราสามารถทำได้ตามกำลังสติ แบ่งช่วงอธิษฐานเออสิบสิบนาทีนี้ลองทำมันนี้ดู พอมันจบสิบนาทีเอาอีก ยี่สิบนาทีจะต้องทำมันนี้ดู แล้วสังเกตไปเรื่อยๆเพราะถ้าไม่มีอธิษฐานเป็นตัวล็อกเนี่ยจิตของเรามันจะลื่นไปตามอารมณ์ เดี๋ยวมันจะเอางั้นเดี๋ยวมันจะเอางี้ไม่มีตัวไม่มีตัว ไม่มีตัวล็อกอ่ะคือไม่มีตัว คอยปรามมันไว้แต่แรงอธิษฐานจะคอยปรามจิตว่าจิตมันจะเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นมันเปลี่ยนทุกนาที แต่พอมีแรงอธิษฐานอยู่มันก็จะเชื่อ แต่เราก็จะต้องมีความ ซื่อสัตย์นะตั้งอธิษฐาน ว่าจะหาเหตุ สไลด์ไปสไลด์มาไม่ได้อธิษฐานแปลว่าเป็นความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยว แต่ว่าเป็นส่วนที่เราทำได้เท่านั้นเอง อยู่ในภาวะที่ร่างกายทนได้ ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ร่างกายพอทนได้ แต่ว่าในช่วงอธิษฐานที่ทำถ้าเกิดมันได้อารมณ์มันสบายนะ มันก็จะเพลินเราก็ต้องมาดูว่าความพอสบายและความเพลินต่างกันยังไง เราต้องจัดการความพอดีตรงนั้นอีกนะ ถ้าจะว่าไปร่างกายถ้าดูดีๆแล้วจะจัดการอะไรกับมันเนี่ยค่อนข้างยากอยู่ แต่ถ้าเรามั่วๆไปวันๆมันก็อยู่ได้แต่ว่ามันไม่เกิดความเข้าใจ อะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ถ้าเราศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวเป็น อริยะอริยะอริยะไป นะ มีความสบายไม่สบายก็สลับกันไปสลับกันมา แต่เอาสบายก็พอทนอย่าให้สบายเกินไป ไม่สบายก็พอทนอย่าให้มัน ตึงเกินไปเท่านั้นเอง สงบเกินไปก็เพลินถ้าไม่สงบเลย ก็ฟุ้งซ่านอย่างนี้นะเราเอาสงบพอสบาย แต่จะมีหนักบ้างก็เอาหนักพอสบาย นะเพราะฉะนั้นลอง ลองหาความพอดีกับสิ่งเหล่านี้ดูนะ ให้ทำให้มันเข้าใจ เวลาไปเก็บ <coughs> อารมณ์หรือเก็บคนเดียวเนี่ยมันก็จะมี ตัวประกันอยู่ระดับหนึ่ง นะคือ ความตั้งใจและการอธิษฐานจิตเป็นการเป็น เป็นหลักประกันไว้ว่าจิตใจมันจะไม่พาเราเกเรตามเรื่องของมัน